ผู้ที่ไม่กระทำผิด แต่เดินตามพระมรรคาของพระเจ้า เมื่อกี้นี้นางอ่านไม่จบเนาะ ความหมายคือผู้ที่เป็นสุขอย่างแท้จริงเนี่ย คือผู้ที่ ไม่ทำผิด หรือทำผิดก็ได้รับการ ยกโทษให้อภัยจากพระเจ้าได้รับการชำระความผิดบาปโดยเลือดของพระเยซูนะคะ ก็คือผู้นั้นที่รู้จัก กฎเกณฑ์ของพระเจ้าแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตาม นะคะ ต่อให้เราผิดพลาดบ้าง แต่พระเจ้าก็มีพระคุณมีพระโลหิตของพระองค์คอยล้างบาปเรา นะคะเราก็จะกลายเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วก็ชอบธรรม จริงๆการที่เราบอกว่าเรา เดินตามมรรคาของพระเจ้าก็คือตามทางของพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำบาปเลยไม่ใช่แบบนั้นนะพี่น้อง คริสเตียนทุกคน ก็ยังทำบาปอยู่อาจจะเป็นบาปในความคิด ในความรู้สึก ท่าทีในใจที่ไม่ถูกต้องหรือคำพูดที่ไม่ถูกต้องมันมีอยู่แล้วหรือการกระทำบางอย่างก็ไม่ถูกต้องก็มีอยู่แล้วแต่ กฎเกณฑ์อันหนึ่งที่พระเจ้าเอามาเป็นตัวช่วยเรา ก็คือกฎเกณฑ์ที่ว่า ถ้าเราสารภาพบาป ต่อพระเจ้า กลับใจก็คือเสียใจว่าเราได้ทำผิดแล้วแล้วตั้งใจใหม่ว่าจะไม่ทำอีก และขอพระวิญญาณช่วยด้วย และเราก็ขอ พระโลหิตพระเยซูชำระล้างบาปเราในสิ่งที่เราได้ทำบาปนั้น ขอพระเจ้ายกโทษให้เรานี่ก็เป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในพระคัมภีร์เหมือนกันเอามาเป็นตัวช่วยเราที่ว่า เราได้ทำผิดเรื่องอื่นเช่นเราโกรธคนอื่น เมื่อเราหายโกรธเรายกโทษให้เขาเราไม่โกรธแล้วนะหรือเมื่อเรา พูดไม่ดีกับเขา นะคะเราก็ ขอโทษพระเจ้าขอโทษเขาด้วยนะคะขอพระเจ้ายกโทษขอพระเจ้าชำระ สิ่งนี้ก็เป็นไปตามกฎของพระเจ้า นี่คือการดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแม้ว่าเรายังทำบาปอยู่ถ้าเราขอพระโลหิตชำระเราพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าไปเรื่อยๆเราก็เป็นผู้นั้นที่ดำเนินอยู่ในมรรคาหรือดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าดำเนินอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั่นเองนะคะเราก็จะเป็นผู้นั้นที่เป็นสุขหรือดีรอบคอบเข้าใจไหมคะคำว่าดีรอบคอบในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำบาปเลยแต่ เราตั้งใจที่จะไม่ทำบาปแต่ถ้ามันพลาดไปแล้วเราก็ขอพระโลหิตพระเยซูล้างบาปเรา เราก็เป็นผู้นั้นที่ดีรอบคอบหรือบริสุทธิ์ในสายตาของพระเจ้าหรือชอบธรรมในสายตาของพระเจ้านะคะพี่น้อง ฮาเลลูยา